ดูเทปคอนเสิร์ตนะคะ ที่น้องไปร่วมกิจกรรมวันแรงงานเนาะ สำหรับน้องคำหล้านะคะ ที่สี่มุมเมือง จากเพจบ้านฮักเป็ดน้อยนะคะ พวงมาลัยเยอะมาก แทงใจที่มอบให้มา หักแพงรู้ตนคำลา ให้เศร้าดามาอีลาแน่เด้อ เสียงใสนะคะ เสียงใสกิ๊กเลยสำหรับน้องสาวคำหล้าลำละครนะคะ โอ้ยแพ้ ในใจบ่มีใครเห็น ชีวิตลำเค็ญ ปัญหาเข้ามาหลังแก ถ้าบ่มีพี่น้อง แฟนเพลงปลอบใจเทคแคร์ มือนี้บ่มีแท้แท้ กำลังใจต่อสู้ปัญหา หลายร้อยดราม่าชีวิตของอีลาน้อย สิสู้บ่ถอย ค่อยๆเช็ดรอยน้ำตา ขอบคุณหลายๆแรงใจที่มอบให้มา ฮักแพงรู้ตนคำลา ให้เศร้าดามาอีหลาแน่เด้อ จากการที่น้องไปคอนเสิร์ตนะคะ ก่อนอื่นก็ วีวีนิวก็ต้องขอสวัสดี FC ก่อนนะคะ อยากพูดมากเนาะ สวัสดี FC นะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง วี วี News นะคะ วันนี้เนาะหลังจากที่ได้ดูน้องไปร้องเพลงในงาน อ่าคอนเสิร์ตก็จะเป็นกิจกรรมนะคะ กิจกรรมวันแรงงานแห่งชาติที่อ่า เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้า ได้จัดขึ้นที่สี่มุมเมืองนะคะ น้องสาวหล้าลำละครก็ได้ไปร่วมกิจกรรมนี้นะคะ ซึ่งก็จากการโพสต์ของบ้านฮักเป็ดน้อยนะคะ บ้านฮักเป็ดน้อย Official เนาะก็ได้โพสต์ สำหรับกิจกรรมนี้ของน้องสาวคำหล้าลำละครนะคะ ก็มี FC นะคะให้การ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ให้กำลังใจนะคะ ด้วยการเข้าไปคอมเมนต์นะคะ บางคนก็บอกว่าน่ารักลูกสาวนะคะ เนาะหลายๆท่านเลยคอมเมนต์เยอะแยะมากมายนะคะ คอมเมนต์แบบรัวๆเนาะสุดยอดไปเลยลูกสาวอย่างนี้นะคะ บางคนก็บอกว่าเสียงน้องใสมากนะคะ อีกท่านหนึ่งเนาะทุกคนก็นี่คือการที่ FC แฟนคลับนะคะ พ่อพ่อแม่แม่นะคะ ไปให้กำลังใจ น้องคำหล้าในเพจบ้านฮักเป็ดน้อยนะคะ ซึ่งหลังจากที่น้อง ได้ร้องเพลงนะคะ ร่วมกิจกรรมเสร็จนะคะ กลับมาก็ อ่า กลับลงจากเวทีเนี่ยนะคะ ก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ การให้สัมภาษณ์ไหม มีนะคะ นี่คือ สัมภาษณ์
หนึ่งด้วยค่ะ ให้อวยพรให้กับพี่ๆที่แบบ เป็นแรงงานหน่อยแล้วกันเนาะ
นี่นะคะ
ก่อนอื่นลากาขอให้
เสียงใสมาก
พี่ๆพ่อพ่อแม่แม่สุผู้สุคนที่ใส่แรงงานลากาเป็นคนหนึ่งคือกันใส่แรงงานคือกัน
และน้องดูตอบแบบมั่นใจนะคะให้สัมภาษณ์แบบดูความเป็นธรรมชาติ
จากพี่เลี้ยงเด็กน้อยแล้วก็มามา อ่าฝันตัวเองเป็นเอ่อด้วยตามด้วยความฝันแล้วก็มีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทางฝั่งไทยทั่วโลกนะแล้วก็ใส่แรงงานคือกันฉะนั้นแล้วก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนสู้ซนและก็
เสียงแหบแต่ใสนะคะ
ตั้งอกตั้งใจเพราะว่าคนอยู่ทางบ้านรอท่าอยู่นะคะความสำเร็จ
แหบก้องกังวานเนาะ
ขอบคุณค่ะ สุดท้ายนะคะขอให้ฝากผ
นี่
ผลงานหน่อยละกันเนาะว่า เอ๊ะแฟนๆ เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้า เนี่ย จะติดตามได้ยังไงบ้าง
กาฝากน้ำในเด้อพี่น้องเอ่อแฟนคลับแฟนเพลง เอฟ เอ็ม เก้าสิบห้า ลูกทุ่งมหานครนะคะ ฝากผลงานเพลงใหม่เอ่อกอดใจให้หล่าแน๊ แล้วก็อยากกอดผัวเขาทางช่อง YouTube หล้าลำละคอน Official นะคะ หรือว่าทุกช่องทางบ้านฮักนะคะเป็ดน้อยค่ะ
นี่เห็นไหม
ยังไงก็ฝากน้องด้วยกันละกันนะคะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศงานต่อเลยละกันค่ะ
ก็คือการให้สัมภาษณ์เนาะสำหรับ ศิลปินหล้าลำละครนะคะ แล้วก็อีกหลายๆท่านที่ไปร่วมงานหรือ เอฟ ซี นะคะที่ไปแสดงความยินดีกับน้องในครั้งนี้โดยไม่ได้นัดหมายก็หลากหลายท่านนะคะไม่ว่าจะเป็นมาลัยน้ำใจเนาะแล้วก็ด้านหน้าเวทีก็ไปให้กำลังใจเนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องดีๆที่สาวคำหล้าลำละครนะคะนักร้องจากสปป.ลาวที่มีผลงานก็ทยอย ออกมานะคะไม่ว่าจะเป็นซิงเกิลแรกซิงเกิลที่สองเนาะเราก็รอชมผลงานนะคะและน้องก็ยังฝากนะคะฝากช่องหล้าลำละคร Official นะคะก็คือเป็นการ ฝากผลงานนะคะซึ่งสามารถติดตามได้ในช่อง YouTube ก็คือช่องของหล้าลำละคร Official เนาะเข้าไปให้กำลังใจเข้าไป ปั่นเพลงนะคะไปปั่นยอดวิวเนาะสำหรับน้องคำหล้าลำละครก็คือไม่ว่าจะเป็นเพลงเก่าๆนะคะคลิปเก่าๆที่น้อง ปล่อยออกมาตั้งก่อนที่น้องจะมาออดิชั่นเราก็ช่วยเป็นกำลังใจได้นะคะแล้วก็เป็นผลอย่างผลงานที่โดดเด่นนะคะช่วงนี้ก็จะมีอ่า กอดใจให้หล่าแน๊นะคะแล้วก็ อ่าอยากกอดผัวเขาเมื่อยแน่กระสู่อะไรสามเพลงเนาะ ประมาณสามเพลงนะคะที่เป็นเพลงที่ น้องเพิ่งปล่อยซิงเกิลออกมานะคะก็ให้กำลังใจกันนะคะอย่า คือเราก็เป็นกำลังใจเนาะสานฝันให้น้องนะคะน้องก็กำลังพัฒนาตัวเองเรื่อยๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการร้องการอยู่บนเวทีหรือการตอบคำถามการร่วมกิจกรรมต่างๆนะคะก็มีมาเรื่อยๆนะคะ สำหรับ วี วี่ News ก็คือเป็นกำลังใจให้ตลอดนะคะก็คือช่วย support ในด้านการเข้าไปปั่นเพลงหรือโฆษณาโฆษณาประชาสัมพันธ์นะคะก็ช่วยช่วยน้องตลอดนะคะก็คือ อ่าเราก็ด้วยความเอ็นดูนะคะเด็กสาวที่เดินตามหาฝันนะคะคือจะพูดอยู่ตลอดว่าน้องเดินอ่าข้าม ฝั่งข้ามน้ำข้ามโขงมาตามฝันนะคะแล้วเราก็ตามเชียร์ตลอดนะคะสำหรับวี วี่ News ก็ขอจบการ นำเสนอเพียงแค่นี้นะคะ ดูคลิปนี้จบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศบรรยากาศ การร่วมกิจกรรมวัน ที่หนึ่งก็คือวันแรงงานแห่งชาตินะคะ ก็มีเรื่อยๆนะคะสำหรับเพจบ้านฮักเป็ดน้อยเนาะก็เข้าไปติดตามเข้าไปกดไลค์กดแชร์เข้าไปให้กำลังใจได้นะคะสำหรับ ศิลปินหล้าลำละครอินทรีเชียงใหม่เนาะอ่าเราก็ให้กำลังใจทั้งในเพจ Facebook ก็คือหล้าลำละครอินทรีเชียงใหม่แล้วก็ ในเพจ Facebook บ้านฮักเป็ดน้อย Official และช่องทางหนึ่งก็คืออ่า YouTube นะคะก็คือช่องของหล้าลำละคร Official เนาะสำหรับ วี วี่ News ก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ นี่คือบรรยากาศนะคะ บรรยากาศอบอุ่นเนาะ FC เยอะมากนะคะ อย่างที่น้องให้สัมภาษณ์คนเข้าไปร่วมงานในกิจกรรมวันแรงงานแห่งชาติสำหรับปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะที่สี่มุมเมือง ก็ อบอุ่นชื่นมื่นนะคะ